มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ 4-6 พฤศจิกายน Impact เมืองทองธานี
สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
สวัสดีคุณผู้ชมช่อง 7 HD นะครับ เรามาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับ ตอนนี้ครับโค้ช
ครับ
ข่าวที่เราเห็นกันเป็นประจำเลยฮะ
ฮะ
มี2คำฮะเงินแล้วก็เฟ้อฮะ
ครับ โอ้
ตัวเลข 7% 8% 9% ก็ว่ากันไป
ครับผม
หลายคนก็เลยสงสัยว่าแล้วจัดการยังไงกับการเงินของตัวเองดี
โอ้เงินเฟ้อก็คือสภาวะการที่ ข้าวของสินค้าบริการเนี่ยมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งโดยปกติก็จะเกิดจาก2แบบนะแบบแรกก็คือเหมือนเศรษฐกิจร้อนแรงเหลือเกินนะครับมีการขยายตัวคนมีความต้องการใช้สินค้าและบริการมากราคาสินค้าก็ถีบตัวสูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็เกิดเป็นเงินเฟ้อขึ้นมาแบบที่2ก็คือเกิดจากการที่โอ้ต้นทุนในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยมันสูง
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นค่าพลังงานใช่ไหมฮะค่าใช้จ่ายด้านพลังงานมันสูงขึ้นนะครับหรือต้นทุนในการผลิตอื่นๆมันสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นของมันก็แพงขึ้นไปโดยปริยายด้วยเหมือนกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะอยู่แบบหลังมากกว่านะครับเพราะเศรษฐกิจมันยังไม่ได้คึกคักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้นทุนสินค้าและบริการค่อนข้างจะแพงอันที่2เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าเครื่องมือตัวหนึ่งที่เขาจะเอาไว้จัดการกับเงินเฟ้อ
ฮะ ครับ ครับ
เวลาที่มีเงินเฟ้อเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะใช้ตัว ดอกเบี้ยเป็นตัวกดเงินเฟ้อไว้นะครับวิธีการก็คือต้องขึ้นดอกเบี้ย
ครับ อืม
ถ้าเราอยู่ในฝั่งคนฝากเงินเราก็อาจจะเย้ดอกเบี้ยขึ้นสักทีเพราะมันต่ำมานานแล้วถูกไหมพันธบัตรแล้วหุ้นกู้ที่กำลังจะออกต่อจากนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าก็ต้องมี
การปรับขึ้น
ปรับขึ้นดอกเบี้ยทำให้คนลงทุนมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้เมื่อกี้ฝั่งดีใจทีนี้ฝั่งโศกบ้างฝั่งโศกก็คือฝั่งขอสินเชื่อหรือใช้สินเชื่ออยู่
ครับผม
แน่นอนว่ามันต้องมีการกระทบแน่ๆยกตัวอย่างตัวหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นก็คือเวลาเรากู้ซื้อบ้านผ่อนบ้านเราผ่อนบ้านกัน30ปีใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเวลาเรากู้เนี่ยเขาจะบอกว่าดอกเบี้ย3ปีแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขคงที่เลยนะ 2.5 3.5 แล้วก็ 4.5 จากนั้นพอเข้าปีที่4ปุ๊บมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะเอ้ย MRR ลบ 0.5 แล้วไอ้ดอกเบี้ยนี่มันคือเท่าไหร่กันแน่นะครับ
ครับ
MR ก็คืออัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกหนี้รายย่อย
ครับผม
หรือ Minimum Retail Rate ไอ้ตัวนี้แหละคือมันลอยตัวไงถ้าดอกเบี้ยตลาดเป็นเท่าไหร่เขาก็ขอใช้ตัวเลขนั้นคิดคำนวณดอกเบี้ยให้กับเรา
สมมุติว่าผมกู้ซื้อบ้านอยู่ แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยปรับขึ้นดอกเบี้ย
ครับ ครับผม
ผมจะโดนกระทบทันที
แน่นอนแน่นอนนะครับแต่ก็โดยปกติแล้วเนี่ย ธนาคารต่างๆก็จะพยายามตรึงไว้นะครับเขาใช้คำว่าตรึงนะ คือยันไว้ที่สุดนะว่าก็เขาก็รู้แหละว่าถ้าเกิดว่าขึ้นทันทีก็จะกระทบกับพวกเรา
ตกใจตกใจ
ตกใจแน่นอนแล้วกลายเป็นว่าแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันก็เป็นไปได้นะที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยเราอาจจะยังส่งงวดเท่าเดิมก็ได้
อ๋อเหรอฮะ
เป็นไปได้แต่ว่าเงินที่จะเอาไปจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วก็ตัดต้นน้อยลง
อ๋อ อ๋อ <laughs> คือเราจ่ายเท่าเดิมแหละแต่ว่าได้ต้นเนี่ยน้อยลง
เราอาจจะไม่สูงก็เคยส่ง 15,000 ก็ 15,000 เหมือนเดิม
ไม่เห็นกระทบเลย
โอ้แต่ต้นตอนนี้แบบโอ้ยนะครับตัดต้นไม่สะเทือนเลยอะไรเงี้ย
จ่ายแต่ดอก
อะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะตัวอัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้นมานะครับผม
ครับซึ่งอันนี้รวมถึงคนที่จะไปขอสินเชื่อธุรกิจด้วยถูกไหมครับมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้น
ใช่ ใช่สินเชื่อธุรกิจก็จะเป็นพวก MLR นะครับหรือบางทีก็ใช้ MR เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับดอกเบี้ยก็จะบวกขึ้นไปอีก
ครับ แนวโน้มอนาคตเป็นยังไงฮะทั้งในแง่ของเงินเฟ้อหรือว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ
ครับ ถ้าดูจากความพยายามของทุกๆฝ่ายนะก็ช่วยเต็มที่คิดว่าเอาทั้งปีนี้ก็คงจะได้เห็นตัวเลขประมาณสักนี่แหละ
ครับ
6% น่ะโดยเฉลี่ยเป็นไปได้นะครับอาจจะบวกลบเล็กน้อยนะครับแต่ว่า
นี่เงินเฟ้อเนาะ
แต่ยาวกว่านี้เนี่ยนะอันนั้นเนี่ยต้องใช้คำนี้ก็แอบภาวนา <laughs> ว่าถ้าทุกอย่างมันสู้กันเต็มที่มากขึ้นช่วยกันเต็มที่ทุกฝ่ายเลยแล้วก็สภาพเศรษฐกิจเริ่มค่อยๆฟื้นตัวกลับมา
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นได้
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดกลับมาจัดการการเงินตัวเองยังไงโค้ชทั้งในแง่ของคนทั่วๆไป
ครับ
มนุษย์เงินเดือนหรือว่าคนที่ทำธุรกิจครับ
ครับ
ทำยังไงดีกับสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้เงินเฟ้อและโอกาสการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น
ครับผมอันดับแรกก็คงต้องละเอียดกับต้นทุนและค่าใช้จ่ายถ้าเราเป็นคนธรรมดาหากินทั่วไปนะครับเราก็อาจจะต้องมาดูรายจ่ายของเราสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องทำตัวเลขสักหน่อยว่าเราจ่ายกับอะไรบ้างหยุดพักการจ่ายในบางเรื่องนะครับแล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจก็มาดูเรื่องต้นทุน
ครับ
นะครับก็ต้องบริหารเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆให้ดีส่วนที่2ก็คือส่วนของสินเชื่อหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดที่มันค้างๆไว้ไม่ได้จ่ายเขาเต็มจำนวนเนี่ยก็ต้องทยอยวางแผนที่จะปิดปรับลดลงเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นกลายเป็นว่าหนี้ที่เรามีก็ต้องคิดดอกเบี้ยเราแพงขึ้น
โอ
เราก็จ่ายหมดช้าลงไปอีกนะก็ต้องวางแผนให้ดีใครที่กู้ซื้อบ้านอันนี้คิดให้ละเอียดหน่อยหรือถ้ากู้ไปแล้วแล้วกำลังจะเข้าสู่ปีที่4ที่ดอกเบี้ยลอยตัวก็อาจจะต้องเริ่มหาสินเชื่อมารีไฟแนนซ์เพื่อจะปรับให้ดอกเบี้ยต่ำๆยาวอีกสักแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็คือเรื่องของการลงทุนเราอาจจะต้องมีการจัดสรรเงินไปลงทุนนะครับเพื่อเอาชนะหรือชดเชยเงินเฟ้อปัจจุบันเงินเฟ้อมันประมาณ
้ ครับ
7% เนี่ยถ้าเราจะหาการลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนระดับเกิน7เนี่ยมันมีความเสี่ยงทั้งสิ้นหมายความว่ามีโอกาสจะชนะ7แล้วก็คือขาดทุนย่อยยับเลยก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ต้องชนะทั้งหมดก็ได้การบางส่วนไปสู้นะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงบ้าง
ใช่ ครับ
แต่ขอว่าเป็นลงทุนยาวๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสั้นๆเนี่ยก็อาจจะลงในหุ้นกู้นะครับหรือกองทุนตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนสักประมาณ3กว่ามันก็จะช่วยชดเชยได้เพราะว่าเงินเฟ้อเรา7มีตัวนี้มาลบ3 กว่าไป
ก็ยังดีอะ
มันก็เรียกว่าเงินก็ไม่ได้ด้อยค่าลงไปเร็วนัก
เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากครับ
ครับ ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ผมจะเอาใจนะฮะผู้ที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อประกันชีวิตนะครับซึ่งประกันชีวิตนี่มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่ามีรูปแบบอะไรบ้างและแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นกันที่รูปแบบที่1ครับประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลานะครับซึ่งแบบนี้นะฮะเราจะจ่ายทิ้งเช่นความคุ้มครอง1ล้านบาท3ปีเป็นต้นเราก็จะจ่ายเบี้ยประกันครั้งเดียวและถ้าเราเป็นอะไรไปในช่วงระยะเวลา3ปีนะครับผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้เงินไปเลยครับ1ล้านบาทแต่หากไม่ได้เป็นอะไรเลยผ่าน3ปีไปแล้วเราก็จะไม่ได้เงินคืนนะครับรูปแบบที่2ครับประกันชีวิตแบบตลอดชีวิตนะครับซึ่งรูปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเราต้องจ่ายเบี้ยประกันนะครับจะเป็นสัญญา10ปี20ปีก็ตามเนี่ยนะฮะจ่ายเบี้ยทุกๆปีเนี่ยนะครับและเราจะได้ทุนประกันไปตลอดชีวิตเลยครับจุดประสงค์ของการทำประกันแบบนี้คือมีไว้เพื่อเป็นมรดกส่วนรูปแบบที่3นะครับเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์อันนี้น่าจะนิยมมากที่สุดเลยนะครับก็คือเป็นแบบที่เราจ่ายเบี้ยประกันแล้วได้เงินคืนมากกว่าเบี้ยที่จ่ายไปนะครับโดยจะรู้ล่วงหน้านะครับว่าเราต้องจ่ายเบี้ยทั้งหมดกี่ปีและจะได้เงินคืนตอนไหนนะครับและรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่4นะครับประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับซึ่งรูปแบบนี้ก็คือออกแบบมาเพื่อบริหารความเสี่ยงเรื่องเงินไม่พอใช้ยามเกษียณนั่นเองซึ่งจะต้องจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุเกษียณจากนั้นก็จะได้เงินใช้ในแต่ละปีไปเรื่อยๆจนเสียชีวิตนะครับรูปแบบไหนเหมาะกับชีวิตของคุณนะฮะศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ